ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายนะคะในการสร้างนะคะวาดภาพ เวนน์นะคะของเซต A และ B นะคะแล้วก็เติมสีในบริเวณที่ A มัน union B นะคะเราจะใช้ Latex ในการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก่อนเราจะทำนะคะเราต้องใช้ document class article นะคะเพื่อเป็นการกำหนดชนิดของเอกสารให้เป็น article ก่อนนะคะหรือบทความ เราก็จะไปกำหนดเลยนะคะ เมาส์ไม่นิ่ง slash นะคะ document class ค่ะเป็นจาก class เป็น article นะคะ article นะคะจากนั้น เราจะทำการนะคะ ใช้แพ็กเกจ thinkz นะคะเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือนะคะ ในการที่ เครื่องมือที่ช่วยกับ การวาดภาพนั่นเอง ก็จะใช้ slash นะคะ use package นะคะเปลี่ยนจากนี้เป็น z นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มที่เนื้อหาเราจะใช้ begin นะคะ document นะคะพิมพ์เลยค่ะ begin document หา document นะคะเดี๋ยวก็จะดีตรงไหน document นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเป็นการใช้คำสั่งที่เราจะตั้งเอกสารโดยที่เราจะให้ข้อมูลของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะใช้ begin center นะคะ ก็คือ slash begin นะ นี่ค่ะ center จากนั้นนะคะเราก็ทำการใช้คำสั่งในการที่จะวาดภาพนะคะวาดวงกลมนะคะเราจะใช้ begin thinkz picture นะคะ slash นะคะ begin thinkz picture จากนั้นนะคะเราก็จะทำการ ใช้คำสั่งวาดรูปวงกลมนะคะแล้วก็ ใส่สีหรือเติมสีที่ มันบริเวณที่เราต้องการก็คือ A union B นะคะ โดยเราจะใช้คำสั่ง slash fill นะคะ fill คำสั่ง fill L นะคะ โดยที่ พื้นที่ที่มัน A union B เนี่ยที่เราต้องการเนี่ยเราจะให้มันเป็นสีแดงนะคะ คือ red จากนั้นใช้เครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายตกใจเนี่ยมันจะเป็น มันจะช่วยในเรื่องของการควบคุมนะคะ ความเข้มของสีความอ่อนของสีนะคะเอ้ยความเข้มของสีแล้วก็หรือการผสมสีนั่นเองนะคะ หลังจากหลังเปอร์เซ็นต์หลัง เครื่องหมายตกใจนะคะมันจะเป็น ตัวเลขหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันถ้าเปอร์เซ็นต์มากเนี่ยมันก็ จะ ทำให้ถ้าเปอร์เซ็นต์มากนะคะมันจะทำให้สีเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยมันเข้มแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์มันน้อยเนี่ย30 20 40ไอ้พวกเนี้ย ความเข้มของสีมันก็จะอ่อนลงนะคะ เราก็จะกำหนดไว้ที่70นะคะ70จากนั้นเราก็ไป กำหนด พิกัดหรือจุดศูนย์กลางของมาของวงกลมนั้นก็คือ0อ๋อลืมนะครับใส่เครื่องหมายวงเล็บด้วย0จากนั้นเราก็ไป กำหนดรัศมีนะคะก็คือ circle นะคะ circle นะคะโดยที่รัศมีของเรากำหนดคือ 1.5 นั่นเอง เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็อันนี้คือวงกลมอันแรกเนาะที่เราทำแล้วก็ copy เพื่อไปวาง อีก วงหนึ่งนะคะเปลี่ยน พิกัดจาก 00 เป็น 20 นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเราจะเป็นการวาดนะคะ วาดเส้นรอบรูปนะคะเส้นรอบรูปคือเส้น รอบรูปนะคะแล้วก็เพิ่มความหนาของเส้นด้วยแต่เราจะไม่ทำการระบายสีนะคะ เราจะใช้คำสั่ง draw นั่นเอง ที่เรารู้จักกัน draw นะคะ draw นะคะเราก็จะกำหนดสีของเส้นนะคะสีของเส้นส่วนปากกาใหญ่ เราจะกำหนดวงกลมแรกนะคะเราจะทำนะก็คือเราจะกำหนดเป็นสีดำก็คือเป็น black B L black นะคะจากนั้นเราก็จะเพิ่มความหนาด้วยคำว่า thick นะ thick จากนั้นเนี่ย เราก็จะทำการ เอาพิกัดของวงอันแรกออกมานะคะพิกัดวงอันแรกนะคะ วงอันแรกเนาะ copy มาเลย อันแรกนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะกำหนดในเรื่องของการใช้ตัวอักษรของมันนะคะและวงกลม เราจะให้มันอยู่ในด้านซ้ายวงกลมอันแรกนะคะแล้วก็ใช้คำว่า node นะคะ node ก็คือ N O D E นะคะ node เครื่องหมาย ปีกกาใหญ่ ซ้ายก็คือ left นะคะ left จากนั้นนะคะ เราจะทำการใช้คำสั่งที่ให้ตัวอักษรของเราเนี่ยของ A เนี่ยของเราเนี่ย จะให้มันมี ขนาดที่ใหญ่นะคะโดยลำดับคณิตศาสตร์เนาะ เป็นคำคณิตศาสตร์เป็นตัว A ที่เป็น อยู่ที่เราเคยเรียนคือเป็นคณิตศาสตร์เนาะ ฟอนต์ของมันจะเป็นคณิตศาสตร์ฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้คำสั่ง อ๋ออย่าลืมปีกกานะเราอย่าลืมปีกกาก่อนแรก แรงนะคะคือใช้ตัว L ใหญ่เนาะ แล้วก็ A เล็กนี่ล่างสุดเลย จากนั้นเราก็ ใส่ ชื่อเลยก็คือ A นะคะนี่ได้แล้ว อันนั้นก็คือวงกลมอันแรกต่อไปเราจะทำอันที่สอง อันที่สองนะครับอันที่สอง วงกลมที่สอง เปลี่ยนจากนะคะสีดำเป็นสีน้ำเงิน ก็คือใช้คำสั่ง blue B L U E อ๋อตัวใหญ่ ไม่เป็นไร B L U E ข้างบน เปลี่ยนพิกัด จาก00เป็น20รัศมีเหมือนเดิมเปลี่ยนจากโนดนะคะจากที่อยู่ด้านซ้ายให้เป็นอยู่ทางด้านขวา เราต้องเปลี่ยนจาก left เป็น right นะครับ R I G H T right ขวา เปลี่ยนจาก A เป็น B เสร็จแล้วเราจะรันนะคะ เราก็จะได้ดังนี้เนาะก็จะได้ A นะ A A กับ B นะคะ ซึ่งก็จะตรงตามที่เราต้องการแล้วนะคะก็คือเป็น A เป็น B คือ